หอม เดี๋ยวไปตกแต่งผักอีกหน่อยก็น่ากินแล้ว <laughs> ทำงานบ้านทั้งวันกว่าจะได้กินข้าว
หืมกลิ่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ป้าเป็นคนใช้ป้าขึ้นมานั่งเสมอเจ้านายแบบนี้ได้ไง แล้วนี่เอาอะไรมากินเนี่ยมันเหม็นทั่วบ้านเลยนะป้าเอาออกไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลย
หนูคือว่าป้าไม่ได้
ไม่ได้อะไรมาวันแรกก็สร้างปัญหาเลยนะป้า เอ้านั่งบื้ออยู่ทำไมอะลุกสิแล้วเอาไอ้ของเหม็นๆนี่ไปทิ้งด้วยนะ อ้ออีกอย่าง อย่าลืมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดตรงที่ป้านั่งด้วยนะก่อนที่เชื้อโรคเนี่ยมันจะแพร่พันธุ์ไปในบ้านของฉัน
พูดแบบนี้จะดูถูกกันเกินไปไหมหนู
หนูอะไร เรียกฉันว่าคุณแบมฉันเป็นเจ้านายป้านะจำไว้ด้วย เพราะโง่แบบนี้ไงถึงได้เป็นได้แค่คนใช้อ่ะ อีกอย่างนะถ้าป้าไม่อยากตกงานเนี่ยก็อย่ามาต่อปากต่อคำกับฉันไม่อย่างนั้นฉันไล่ป้าออกแน่ ยังจะมียืนจ้องหน้าเจ้านายอีกสั่งอะไรก็ไปทำสิไป
ค่ะคุณแบม เจอกันครั้งแรกก็รู้เลยนะว่าเป็นคนยังไง
นี่ป้าใครให้ใช้มือถือในเวลางาน แล้วก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าฉันนะขึ้นไปเก็บบนห้องด้วย
ค่ะคุณแบม
หืมหยิบป้านี่เดี๋ยวเหอะ
เอ้าแม่ อะไรอะแม่
เดี๋ยวแกก็รู้
ไอ้คะมาถึงแล้วทำไมไม่บอกคะ เออคุณป้าคะช่วยเอากระเป๋าหนูขึ้นไปเก็บบนห้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่นี่
ได้ค่ะคุณแบม
ฮะ
ไอ้คะ ฉันว่าเราเปลี่ยนแม่บ้านคนใหม่กันดีกว่าไหมคะ ฉันไม่ค่อยโอเคกับแม่บ้านที่ไอซ์หามาเลยอะ
อืม ผมก็คิดอยู่เหมือนกันอะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึงนะ แม่ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว
ก็แฟนตัวดีของแกไง หาว่าแม่เป็นคนใช้
เอ้า แล้ว ทำไมแม่ไม่บอกแบมเขาอะว่าแม่คือแม่ของผม
ฉันพูดทันแฟนแกซะที่ไหนล่ะ แถมยังพูดจาดูถูกแม่ด้วยนะ
แบมเขาทำแบบนั้นเหรอครับ
ยิ่งกว่านั้นอีก เขาไม่ให้แม่นั่งโซฟา เขาบอกเป็นที่นั่งเจ้านาย แถมให้แม่ไปเอาแอลกอฮอล์มาฉีด หาว่าแม่น่ะแพร่เชื้อโรค และที่สำคัญนะ แฟนแกน่ะยังยึดมือถือแม่ไปอีกด้วย
ฮะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าลับหลังผม แบมเขาจะทำและก็พูดแบบนั้นน่ะ
จะว่าไป มันก็ดีเหมือนกันนะ ที่แฟนแกไม่รู้ว่าแม่เป็นใคร แม่จะได้เห็นท่าแท้ของแฟนแกครบทุกมิติเลย
ไอ้คะ คุณขึ้นมาทำอะไรตรงนี้คะ ฉันว่าคุณกลับมาเหนื่อยๆไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ
คือว่า
คุณไอซ์คะ ไปพักผ่อนเถอะค่ะ ทางเนี้ย เดี๋ยวป้าทำเอง
เออ ครับ
เมื่อกี้ป้าพูดอะไรกับแฟนฉัน
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าป้าคิดจะฟ้องแฟนฉันอะ แต่ถึงฟ้องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะแฟนฉันอะเชื่อฉันมากกว่าเชื่อคนใช้อย่างป้า แล้วที่สำคัญนะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานที่บ้านนี้แล้ว
ถึงหนูไม่บอก ป้าก็ไม่ทำแล้วค่ะ
รู้ตัวก็ดี แก่ๆแบบเนี้ยกลับไปทอดปลาหมึกกินที่บ้านนู่นไป หืมป้า นี่ป้า ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้ไม่ต้องมาทำงานอะแล้วนี่อะไร ยังมานั่งกินข้าวบนโต๊ะเจ้านายอีกเหรอ
ฉันก็ไม่ได้มาทำงานนี่
หมายความว่ายังไง ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็เอาอาหารเหม็นๆของป้าเนี่ยออกไปด้วย
ไม่ ฉันไม่ไปและเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันด้วย
เกิดอะไรขึ้นหรอครับ
ไอ้คะ ก็ดูป้าแม่บ้านคนนี้สิคะ ฉันบอกป้าแกไปแล้ว ว่าเราไล่ป้าแกออก แต่ป้าแกก็ไม่ยอมออก แถมยังเอาอาหารเหม็นๆมานั่งกินบนโต๊ะกินข้าวพวกเราอีกอะค่ะไอ้บอกป้าแกไปสิคะว่าเราไล่ป้าแกออก
เออ คือแบม ผมไล่ป้าแกออกไม่ได้หรอก
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
คือ ป้าคนเนี้ย ไม่ใช่แม่บ้าน แต่เป็นคุณแม่ของผม
ฮะ แม่ไอซ์เหรอ
ใช่ ฉันเป็นแม่ของตาไอ เป็นไง อึ้งไปเลยเหรอ
เราทำไมเมื่อวานคุณแม่ต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วยล่ะคะ
คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ อะไรนะ ขอเลื่อนวันเริ่มงาน
ขอโทษนะคะคุณไอซ์พอดีแม่ฉันเข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะคะ ขอเลื่อนเป็นวันถัดไปนะคะ
ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจครับ ยังไงก็ขอให้แม่หายไวๆนะ
เกิดเรื่องอะไรเหรอไอ
ก็แม่บ้านที่ผมจ้างเข้าไปทำงานบ้านหลังใหม่นะสิครับ เขาขอเลื่อนวันเริ่มงานกระทันหันทำไงดีครับ แฟนผมก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในวันพรุ่งนี้แล้วด้วยครับ อีกอย่างผมก็บอกแฟนแล้วด้วยครับ ว่าแม่บ้านจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้
โธ่เอ๋ยนึกว่าเรื่องอะไร ถ้าจะต้องรีบย้ายเข้าอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำความสะอาดให้ก็ได้
ไม่เป็นไรครับแม่ ผมเกรงใจน่ะ อีกอย่างแม่ก็แก่แล้วด้วย ผมไม่อยากให้แม่ลำบากน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร แค่ทำความสะอาดบ้านเอง แม่ก็ว่างๆอยู่อ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ก็อยากเห็นบ้านใหม่ของลูก แล้วก็ว่าที่ลูกสะใภ้แม่ด้วย
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิไม่เป็นไรหรอกนะ
คุณแม่คะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าคุณแม่ไม่ใช่แม่บ้าน
ไม่เป็นไร ไม่รู้ก็ดีแล้ว เพราะมันจะทำให้ฉันได้เห็นท่าแท้ของเธอ ที่ลับหลังลูกชายฉันน่ะมันเป็นยังไง
คุณแม่คะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ คนเราอ่ะพูดจาดูถูกคนอื่นน่ะ ไม่มีหรอกที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ทุกคำพูดทุกการกระทำ มันกลั่นออกมาจากสมองและสันดานของเธอทั้งนั้นแหละ อยากไล่ฉันออกนักใช่ไหม <laughs> แต่ขอโทษทีนะคนที่จะออกจากบ้านหลังเนี้ยคือเธอไม่ใช่ฉัน
ไม่นะคะไอซ์คือแบม
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าลับหลังผม แบมจะเป็นคนแบบนี้ ผมนี่เกลียดสุดๆเลยล่ะครับ คนที่ชอบดูถูกคนอื่น โดยเฉพาะกับแม่ของผม ผมยิ่งเกลียดเลยครับ ผมว่า เราสองคนคงไปกันไม่ได้ครับ
ไอซ์
เราเลิกกันเถอะครับ แล้วคุณ ก็เชิญเก็บข้าวของออกไปจากบ้านของผมซะ นี่ผมไม่ได้ไล่นะครับ ผมเชิญ
โอ้ยไออะ
ทีหลังอ่ะ ถ้าจะคบใครอ่ะ ต้องพามาให้แม่สแกนก่อนนะเราเนี่ยสายตาไม่ดีเลยนะ
ผมขอโทษนะครับคุณแม่ ถ้าวันหลังผมมีแฟนน่ะ ผมจะพามาให้แม่สแกนก่อนนะครับ
จ้า
เฮ้ยนี่คุณเข้ามาทำอะไรเนี่ย
เงียบหน่อยคุณ เฮ้ยขอโทษนะครับ คือ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดม่านนะครับพอดีผมตามหาตัวคนร้ายอยู่ครับ
แล้วคุณตำรวจเจอคนที่คุณตามหาหรือยังคะ
เออพอดีผมเห็นคนร้ายเขาวิ่งเข้ามาทางนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณไปคุยกับคู่หมั้นของฉันดีกว่านะคะ คุณตีคะ
ว่าไงน้ำว้าที่รัก คุณลองชุดได้ยัง
คุณตีคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่
คือตำรวจคนนี้ค่ะเขาเข้ามาตอนที่ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วเขาก็มองฉันไม่หยุดเลยค่ะ
ไม่นะครับไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมตามหาตัวคนร้ายอยู่ครับเขาอาจจะวิ่งมาหลบข้างในนี้ก็ได้ครับ
ว่านะคุณตำรวจ คุณหาว่าคู่หมั่นของผมเนี่ย ซ่อนผู้ชายเนี่ยไว้ในห้องลองชุดเนี่ยเหรอ
ถ้าคุณสงสัยนักเนี่ยก็เข้ามาดูเลยสิคะ ว่าไงคะ เจอไหม
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลา
ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
น้ำว้า วันนี้คุณช้อปปิ้งแค่นี้พอเลย เดี๋ยวคุณรีบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เก็บข้าวของกลับได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองนอก
ได้ค่ะ คุณมองอะไรคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมว่าทางสะดวกแล้วผมขอตัวก่อนนะครับไปละ
เดี๋ยวค่ะ ฉันว่าคู่หมั้นของฉันยังอยู่ตรงนั้น
นั่นคู่หมั้นของคุณเหรอครับ ผมนึกว่าพ่อของคุณซะอีก
ไม่ใช่ธุระอะไรของคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะพยายามดึงความสนใจจากเขาก่อน คุณหลบอยู่ในนี้นะคะ
โอเคครับ
คุณตีคะ คุณดูชุดนี้สิคะ ฉันว่าฉันซื้อชุดนี้ดีไหมคะ
ตกลง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับเออผมว่าชุดเนี้ย เหมาะกับคุณมากเลยนะ
น้ำว้า วันนี้คุณช้อปปิ้งแค่นี้พอนะ เดี๋ยวคุณรีบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เก็บข้าวของกลับได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองนอก
ได้ค่ะ คุณมองอะไรคะ
อ๋อเปล่าครับ สวัสดีครับ
นี่คุณตามฉันมาเหรอ
พอดีว่าผมเก็บกระเป๋าตังค์คุณได้ครับ
เก็บได้ที่ไหนล่ะ ใช่ในกระเป๋าสะพายของฉันหรือเปล่า
พอดีว่าผมเจอมันในนั้นครับ
งั้นเหรอคะ
ครับ ผมเห็นข้อความฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอโทษ นี่มัน
เดี๋ยวนี้ โจรมันก็แปลกนะคะเขาไม่ใช่แค่ขโมยกระเป๋าเงินฉัน แต่ยังขโมยหัวใจอีก ที่ฉันช่วยคุณไว้นะ แต่คุณกลับขโมยกระเป๋าเงินฉันเนี่ยนะคะ
ใครบอกว่าผมขโมยครับผมยืมไปต่างหาก
อ๋อ งั้นเหรอคะ
น้ำว้าที่รัก ทำไมไม่แนะนำเพื่อนคุณให้ผมรู้จักล่ะ
อ๋อคือที่จริงผมไม่ได้อ่ะ
อ๋อเขาคือยามร้านเสื้อที่เราไปมาวันนี้นะคะพอดีฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้
ทำไมคุณต้องพกกระเป๋าตังค์ไปด้วย คุณน่ะอยู่กับผม ผมก็จ่ายเงินซื้อทุกอย่างให้คุณอยู่แล้วแน่
เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ
ขอบคุณนะคะ เราเข้าบ้านกันดีกว่าไหมคะ
มา น้ำว้าที่รัก นี่เธอยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ ถึงเตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เธอนวดตัวฉันอีก เฮ้ นี่ฉันพูดเธอไม่ได้ยินหรือไง
อ๋อฉันขอโทษนะคะพอดีฉันมีไอเดียใหม่อะค่ะ คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่งของเรา แต่ว่าฉันยังไม่ได้จัดงานเลี้ยงสละโสดเลยอะค่ะ
งั้นคุณก็จัดได้นี่ไม่เห็นต้องมีเพื่อนมาเลยนี่นะ
ใช่ค่ะ ฉันเห็นด้วยคุณพูดถูก แต่ว่าพอดีป๊อปเพื่อนเจ้าสาวของฉันนะคะกำลังเตรียมการบางอย่างเกี่ยวกับงานแต่งของเรา มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ฉันขอไปพบเธอได้ไหมคะคุณจะโอเคไหม
ได้ตกลงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอก็ต้องเป็นของฉันไปจนกว่าความตายเนี่ย จะมาพรากเราจากกัน
ค่ะ ตามนั้น
เออ แล้วแล็ปท็อปเนี่ยของผมอยู่ไหน
คุณรอฉันอยู่นี่นะคะเดี๋ยวฉันบีบมาให้
ในที่สุดคุณก็มานะ
แล้วคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าเราดูหนังไม่ทันอะ
ไม่อะ ผมว่าหนังมันน่าเบื่อจะตายอะ
เอ้า แล้วคุณชวนฉันมาทำไมอะ
ก็มากินป๊อปคอร์นไงล่ะ ผมว่าคนเราไปดูหนังอะก็เพื่อกินป๊อปคอร์นกันทั้งนั้น แต่พวกเขาไม่ฉลาดพอที่จะเข้าไปดูหนังอะนะ คุณลองกินดูสิ
นี่เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปไหนอะ ถ้าคุณไม่ชอบรสชีสนะ ผมมีรสคาราเมลอะ
ฉันคิดผิดเองแหละ
เดี๋ยวคุณลองกินรสชีสกับรสคาราเมลพร้อมกันหรือยังอะ ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะ ที่ผมต้องการจะสื่อคือ เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองได้ อยู่ที่ว่าเราจะทำมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
คุณคิดว่า มันจะเปลี่ยนไปได้จริงๆเหรอ
แน่นอนสิ แล้วคุณอยากให้ผมทำความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงหรือเปล่าล่ะ
ก็ดี แต่ฉันว่าคุณทำไม่ได้หรอก
คุณก็ต้องบอกผมมาก่อนว่าความปรารถนาของคุณคืออะไรอะ
ฉันน่ะ อยากจิบไวน์ใต้แสงดาว
ฮะ คุณว่าไงนะ โอเค ดิว
ดิวงั้นเหรอ
นี่คุณจริงจังใช่ไหมเนี่ย
คืนนี้อีกยาวไกลครับ คุณพูดตามผมนะ ยกแก้วขึ้นมา แล้วก็หมุนวนรอบๆดมสัมผัสกลิ่น และหลังจากนั้นก็จิบชิมรสชาติครับ
คือฉันรู้นะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่คุณมีแผนการชีวิตยังไงบ้างคะ
ไม่อะ ผมตัดสินใจแล้วครับว่าผมอยากจะเป็นใคร
เป็นใครคะ
ก็เป็นผมไงครับ ผมว่าผมเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วครับ เมื่อ3 เดือนก่อนนะ ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้หนัง เซ็นเอกสารเต็มไปหมดเลย คุณดูตอนนี้สิครับ ผมนั่งอยู่ในบาร์กับผู้หญิงที่แสนพิเศษคนหนึ่ง ที่ผมเจออยู่ในห้องลองชุดอะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหนีตำรวจ
แล้วคุณ วิ่งหนีจากตำรวจทำไมล่ะคะ
ผมไม่พูดดีกว่าครับ มันน่าอายมากอะ
บอกมาเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ แต่ว่าคุณต้องตอบคำถามผมมาหนึ่งคำถามนะ
ได้สิคะ
เออ คือว่า ผมไปเป่านกหวีดตำรวจโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
อะไรนะคะ
คือว่าผมพยายามเรียกแท็กซี่ครับ แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีแท็กซี่คันไหนจอดเลยอ่ะ ผมก็เลยให้ตำรวจจราจรเป่านกหวีดเรียกแท็กซี่ให้อ่ะ ก็นั่นแหละครับอย่างที่คุณรู้
คุณนี่ แปลกดีนะคะ
แล้วคุณล่ะครับทำไมคุณถึงแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นล่ะครับ
เรื่องมันยาวนะคะ พอดีแม่ฉันอยากให้ฉันแต่งงาน
แล้วทำไมคุณถึงช่วยผมในห้องเปลี่ยนชุดครับ
เพราะฉัน อยากช่วยไงล่ะคะ
นั่นแหละครับประเด็น
งั้นเรามาชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
ว้า นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับ
เวลาอะไรคะ
เดี๋ยวคุณปิดตาไว้นะครับ และไม่ต้องห่วงอะไร
นี่ มันทำให้ฉัน นึกถึงหนังเรื่องนึงเลยนะคะ
คุณ ระวังนะครับ
ฉัน พูดไม่ออกเลยนะคะเนี่ย
คุณบอกผมเองนี่ว่าอยากจิบไวน์ใต้แสงดาว
แต่ว่า
สวยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวค่ะ ฉันทำไม่ได้ ฉันขอโทษนะคะ
น้ำว้าที่รัก คุณพร้อมที่จะเป็นภรรยาของผมตลอดไปหรือยัง ผมว่าคุณใส่ต่างหูนี่ดีกว่านะ เพราะต่างหูที่คุณใส่เนี่ยมันน่าเกลียดมาก
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้
เร็วสิ อย่าให้ฉันต้องรอนาน
น้ำว้า ที่เธอคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
เช้าแล้วเพื่อน กลับได้แล้วไปล้างหน้าล้างตากลับไปนอนต่อที่บ้านไป